ไหม เอาโมเดลไม่ออก แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โมเดลไม่ขึ้น โอเค โมเดล โมเดลไม่ขึ้น โอ้ย ตาย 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 โมเดลไม่ขึ้น ทำไมโมเดลฉันไม่ขึ้นหรือเปล่านะ โมเดลขึ้นยังอะ ทำไมโมเดลฉันไม่ขึ้นหรือเปล่านะ โมเดลขึ้นยังอะ ทำไมโมเดลฉันไม่ขึ้นหรือเปล่านะ โอ๊ย แป๊บนึงนะ เอ้า แป๊บนึงนะ มาเทสระบบไลฟ์รอบแรกคือลิงเลย เทสระบบไลฟ์ครั้งแรกลิงเลย โอ๊ยตาย ตายแล้วตายแล้ว ช่วยด้วย โอ้ยอีกเครื่องหนึ่งฉัน อีกเครื่องหนึ่งฉันเป็นไร ก็ได้ก็ได้โปรดช่วยฉันที อ่ะได้ละ ได้ละได้ละ ได้ละได้ละได้ละ โอ้ยลิงตั้งนานให้ตายเถอะซาร่า ได้ละได้ละได้ละ แล้วทำไมครั้งนี้ประเทศไทย
เออสมาชิกสามารถเอ่อ สามารถสามารถพิมพ์คุยกันได้นะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ test ระบบ test ระบบไลฟ์ ว่ามันได้ไหม สักครู่นะ เอ่อ เอ่อ ไหนๆก็ test ไลฟ์แล้ว เอ่อ เล่น เล่นเกมอะไรดี <laughs> หาทำมาก หาทำ ท่านสมาชิก เอ่อ แป๊บนึงนะ โอเค เอ่อ ที่บ้านอาจจะมีเสียงรบกวน เนื่องจาก เอ่อ เปิดข่าวเนาะ <laughs> ที่บ้านเขาเปิดข่าวกัน ที่บ้านเขาเปิดข่าวกัน <laughs> โอ้ย ให้ตายเถอะ มา เออ แล้วเราทำอะไรดี เออ เปิด เปิด เปิดเกมดีไหม แล้วเราจะเปิดเกมอะไรดี Minecraft แล้วกัน <laughs> Minecraft แล้วกันนะ อืม ยังไม่มีใครแบบว่า เออ พิมพ์ พิมพ์อะไรเลยอะ <laughs> เฮ้ย เหงาเหมือนกันนะเนี่ย สมาชิก ท่านสมาชิกกับผมก็เหงาเป็นนะขอรับ <laughs> ท่านสมาชิก เออ พิมพ์หน่อยก็ได้นะคะ อืม เรามาเล่นเอาชีวิตรอดกันสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะปิดไลฟ์ดีกว่า ลอง test ไลฟ์ดู ตอนนี้อากาศร้อนมาก ร้อนจริงๆนะ โอ้ยกระดูกดังกรอบโอ้ย โอเค สรุปก็ live stream ได้ตามปกติ โอเค โทรศัพท์สองเครื่องของแท้เลย โอเค โชว์ setting แป๊บนึงนะ เอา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 วิดีโอ setting ไปสิอ้าว เดี๋ยวค่อยปรับแล้วกัน ใช่มันไปก่อน โอเค ตอนนี้เราเล่นถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ตายแล้ว มืดแล้วเหรอเนี่ย โห มืดไวจังอะอ๋อ ลืมไปว่าเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวนะ ลืมไปว่าจะต้อง จะต้องอันนี้นี่หว่า นอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย อะไรค่อยว่ากัน <laughs> โอเค ตื่นไวจังอะ <laughs> ตื่นไวไปเด้ โอ้เหล็ก ได้เหล็กแล้ว เออไม้ ไม้ตก ไม้ ไม้ แวะ อ๋อ นี่ไง ไม้วูดอ่า บรา โอเคนะคะ เดี๋ยวนะ เสียง เสียง เอ่อ มหากาพย์ซอมบี้ ที่โดน burn baby burn เดี๋ยวนะเต็ง เต็งขึ้นมาให้เขาครับสิ เต็ง เต็ง <laughs> ทำไมครับ เต็งจะทำอย่างนี้กับเขาไม่ได้นะ เอา แว่ วาย ทำไม What the โอเค สร้างดาบมา โล่ก็มีอยู่แล้ว โอเค <laughs> ทำไมตัวเหลือแค่นี้ อ๋อ ลืมไป ณ จุดๆนี้นะคะ ดิฉันกำลังเอ่อสู้ชีวิต อะ ก็ลืมไปว่าตัวเองเผาผี ลืม โอ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บไปทั้งหัวใจ เออไม่ใช่ละ เริ่มประแม่แล้วประแม่แล้ว ปาติโทอีโนโรนาอีนางตรงนง ลืมไปว่าตัวเองไปเผาผี ลืมไปว่าใส่มดออริจิน โห ให้ตายเถอะ <coughs> โอ้ย เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยเนื่องจาก เอ่อ ก่อนหน้านั้นไปกินน้ำเย็นมา <laughs> กินน้ำเย็นมา แล้วเป็นยังไงล่ะสภาพ หดหู่ นี่ไงคะสภาพ ท่านสมาชิก แล้วก็ไม่มีใครดูไลฟ์กูเลย อ้าว <laughs> ตายแล้ว หรือว่าฉันจะไปไลฟ์ใน TikTok วะ ใน TikTok หรอ เอาจริงดิ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันขึ้นมาบนบกทำไม บนบกอะไรล่ะ หาคอนเทนต์ให้ชีวิต ชีวิตก็จะแจ่มใส แจ่มใส แจ่มใส แจ่มใสดิเออ ไม่มีใครเล่นด้วย ไม่มีใครตบมุกด้วย เหงาเลยปะโต อ่า สร้างเกาะเหล็กมา แล้วก็อะไรนะหมวกเออ แน่จะออกไปอีกแล้ว ทั้งที่รู้ว่าตัวเอง ตัวเองไปเผาผี โอ้ อะไรของฉันวะเนี่ย แป๊บนึงนะ จัดของแป๊บนึง โอเค ได้ละ <laughs> ได้ละ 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 โอ้ยร้อน เอาจริงๆทั้งในเกมทั้งในชีวิตจริงคือร้อนมาก ร้อนมากมาย เนี่ยนะ จะไปที่ไหนดี ลงถ้ำไหม รู้สึกชีวิตสะดวกสบายมากหลังจากที่ได้เป็นเผ่าเอ่อผี โห ถ้ำคือใหญ่แท้ ทำอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ ชีวิตสะดวกสบายได้ก็เป็นผีเนี่ย <laughs> มอนตีด้วยเปล่าวะ อันนี้จะไม่ได้ ไม่ได้เข้านาน โคตรโกง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 เฮ้ย Large Cave Large Cave มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย ชิงแจ๋ว โอ้โห Large Cave My God Oh my god Oh my gosh Oh this is so big Oh my Oh my god Oh my god โอเค รู้สึกว่าไม่น่าจะมีอะไรต้องทำแล้วปะ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาขุดเหมืองรอบนอก ทีหลัง โอเค เดี๋ยวค่อยขุดเหมือง <laughs> เออ นี่ไง เว้ย สำรวจแล้วมันก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โห ไม่คิดว่าถ้ำลาชเคฟมันจะใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห มันใหญ่เกินอะ ถ้าสมาชิกมันใหญ่เกิน ข้าพเจ้า Gosh <laughs> โอเค พอเถอะ ปิดไลฟ์สักทีเถอะ ปะโถ แค่มา live test เฉยๆ แหม ลาก่อน สมาชิก เออ